สวัสดีครับผม เจอกันช่วงบ่ายครับ ยืดเส้นนะครับ ยืดเส้น เป็นการยืดเส้น ก่อนที่จะทำการรักษานะครับ ก็มีมาเยอะนะครับวันนี้ครับ นี่เป็นที่คุ้นๆหน้าคุ้นตาครับ พี่แมวของเรานะครับผม มาจากศรีสะเกษนะครับ มาจากศรีสะเกษนะครับ มาเยอะครับ มาเยอะวันนี้นะครับ มาเยอะเลย
ท่าที่สองเป็นจังได ท่าประเทศเศร้าแล้วนี่ แม่
นี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไปที่บ้านได้
อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ บรรยากาศก็จะคึกคักหน่อยครับวันนี้ครับ คนเยอะครับ คนเยอะ อยู่ข้างนอกก็มีนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ มีทั้งผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน บางท่านก็ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ็บหนักนะครับ การยืดเส้นก็จะช่วยให้เนี่ยเส้นได้ยืดนะครับ เส้นได้ยืดได้หย่อนนะครับ การรักษาก็จะง่ายนะครับ เวลาเข้าห้องนวดก็จะไม่ค่อยเจ็บนะครับ เพราะว่าเราผ่านการยืดเส้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ยืดเส้นนะครับ คุณหมอก็จะเสียเวลายืดเส้นให้เรานะครับ คุณหมอก็จะเสียเวลายืดเส้นให้เรา เพราะว่าเราไม่ได้ยืดเส้นนะครับ เราไม่ได้ยืดเส้นนะครับ เราไม่ได้ยืดเส้น คุณหมอก็จะจับเรายืดเส้น การรักษาก็จะยืดเยื้อนะครับ การรักษาก็จะยืดเยื้อ การรักษาก็จะยืดเยื้อนะครับผม คุณหมอก็เลยให้ยืดเส้นเป็นประจำนะครับ เป็นการบังคับไปในตัวเลยนะครับ บังคับให้ยืดเส้นเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพของเรานะครับ
สาม สี่ 15
ก็จะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่
18 19
ทุกๆคนเลยนะครับ ก็จะมีบางท่านที่ไม่ได้ทำนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเยอะนะครับ ไปกลับ กลับไปบ้างแล้วก็มีนะครับ หลายท่านนะครับ ตอนนี้เข้ามาเยอะมากนะครับ ตอนเช้านะครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่อยๆขึ้นนะคะ หายใจเข้าออกยาวๆ ทีนี้ท่าที่สาม ฉีกขา
มาถึงท่าที่สามแล้วนะครับ มาถึงท่าที่สามแล้ว
กระดกปลายเท้าค้างไว้นะคะ ค้างไว้
ท่าที่สามแล้วนะครับ จะมีทั้งหมดหกท่าด้วยกันนะครับ สามท่าบน สามท่าบน สามท่าล่างนะครับ สามท่าบนก็จะช่วยรักษาเรื่องของสะบักนะครับ ก็จะมีให้ทำกันทุกวันนะครับ
10
ก็จะมีให้ทำกันทุกวันนะครับ
มาหมุนสุดท้ายเห็นขออีกครั้งค่ะ ฉีกให้ได้เยอะกว่าเดิม
เป้าหมายของเราคือหัวถึงพื้นนะคะ
ฉีกให้ได้เยอะกว่าเดิม
เป้าหมายของเรา
เดี๋ยวจะครั้งแรกที่กันให้มันยืดกันอ่ะทีนี้
นะครับ
ใช้ศอกลงค่ะศอกลง
โอ้โห
จากเอวนะคะจากเอว
พี่ๆทีมงานนะครับ โอ้โหนะครับ วันนี้เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมครับ
ก้ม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 
เตรียมพร้อมนะครับ
ลงค่ะหนึ่ง
เนี่ยอาจจะย้อนแสงเลยครับ ถอยไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10โอเคค่อยๆขึ้นนะคะค่อยๆขึ้น
โทรศัพท์ผมนี่ปรับแสงไม่ทันเลยนะครับ
ทีนี้นะคะนั่งขัดสมาธินะคะ
ปรับแสงไม่ทันเลยนะครับ
ข้อบ่าไหล่นะคะข้อบ่าไหล่
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศแล้วก็ที่เบอร์โทร 0803336761 นะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้เลย ท่านไหนที่มีอาการเจ็บปวด เกิดจากโรคกระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ตามที่ผมได้บอกไว้นะครับ ทักเข้ามาที่เพจ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้เลยที่เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0803336761 นะครับผมบอกอาการมาได้เลยนะครับ อาการเป็นอย่างไรเจ็บปวดจุดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนทักกันเข้ามาครับผม
ขอเลยแหละ
ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะซึ่งผู้ป่วยที่นี่ก็จะเดินทางมาจากทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือสุดใต้สุดนะครับ ชาวต่างชาติก็มานะครับ วันนี้ก็มาจากไต้หวันหนึ่งคนนะครับกำลังเดินทางมานะครับ มาจากไต้หวันนะครับ มาจากไต้หวันหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ครับอีกสักพักคงจะมาถึงนะครับ
ทีนี้ก็กดลง
อีกสักพักก็คงจะมาถึงนะครับ ที่มาจากไต้หวันนะครับ
สี่ห้าหก
ไม่ใช่ธรรมดาครับ
แปดเก้า
ไม่ใช่ว่ามีแค่ในประเทศนะครับ มาจากทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็เห็นนะครับ เห็นในคลิปเขาก็ทักเข้ามานะครับ เป็นฝรั่งจริง ๆ นะครับฝรั่งจริง ๆ มานะครับ
สี่
แต่ว่าบางท่านก็แอนตี้ครับ เขาไม่อยากออกสื่อนะครับ
ตัวตรงค่ะสลับฝั่งค่ะ
เขาไม่อยากออกสื่อ บางคนนะครับ เขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับบางคนก็ผมทำคลิปไปแล้ว ผมก็ต้องโดนลบคลิปครับเพราะว่าเขาแอนตี้นะครับเขาไม่อยากออกสื่อนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดลอยๆนะครับ
หกเจ
เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดลอย
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการประคบน้ำแข็งนะครับ
สาม สี่
ต่อไปก็จะเป็นการประคบน้ำแข็ง เสร็จแล้วเราก็จะประคบน้ำแข็งกันนะครับ เราก็จะทำการประคบน้ำแข็งกัน เป็นเวลา 45 นาทีนะครับ ท่านไหนที่ไม่ได้ประคบก็เข้าห้องนวดเลยนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่ต้องรอนะครับ ก็ต้องประคบน้ำแข็งรอนะครับ รอคิวนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะได้เข้าห้องก็เข้าไปเลยนะครับ ส่วนผู้ป่วยในของเราก็จะมีเป็นบางท่านนะครับ วันนี้มีเป็นบางท่าน ซึ่งคุณพ่อท่านนี้นะครับนี่โดนแน่ๆ วันนี้ครับ ต้องเข้าห้องนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ถึงคิวแล้ว ว่าพักเส้นมาหลายวันแล้วนะครับ พักเส้นมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้าห้องนะครับ ก็จะมาลุ้นกันแล้วครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับทีนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านครับ ที่เข้ามารักษาที่นี่นะครับ ที่เข้ามารักษาที่นี่ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจมาเป็นตลอดระยะเวลาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ที่เปิดมานะครับ เราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ เราเปิดแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <laughs> ก็เปียกที่นอน หาที่รองนะครับ นอนประคบน้ำแข็งนะครับ นี่ครับ ประคบน้ำแข็ง 45 นาทีนะครับ ก็จะดึงเส้นให้ฟูขึ้น สลายพังผืดนะครับ ดึงเส้นให้ฟู สลายพังผืด ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ น้ำแข็งมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่น้ำกินหรือว่าใส่เบียร์ใส่เหล้านะครับ นี่เป็นการประคบไปด้วยครับ ดึงพังผืดนะครับ สลายพังผืด ดึงเส้นให้ฟูนะครับ เวลาคุณหมอจับเส้น เส้นก็จะเห็นง่ายนะครับ เห็นเส้นง่าย ๆ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆ แล้วครับ เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเลย หรือว่าทักเข้ามาครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำครับผม คอมเมนต์เข้ามานะครับ ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นครับ อย่าปล่อยไว้นานครับ อันตรายกว่าที่คิดนะครับ อันตรายกว่าที่คิด อันตรายกว่าที่คิดนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ บางคนติดเตียง ติดเตียงได้เลยนะครับ เป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยครับ
ใครไม่ได้ก็ยกมือขึ้น
ถึงขั้นติดเตียงเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะครับ บางคนทนทนจนได้ใช้ไม้เท้าก็มีนะครับ เนื่องจากว่า พอทนก็ทนนะครับ ทนเอาเจ็บก็ทนเอา จนได้ใช้ไม้เท้าครับ จนได้ใช้ไม้เท้าถึงมา นี่ครับเก็บบรรยากาศมาฝากกันครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครกดแชร์กดไลค์กดติดตามก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลเบอร์ใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม